สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ คือวันนี้เป็นคลิปแรกเลยเนาะ เอ่อวันนี้คือคลิปแรกที่เราเพิ่งทำนะคะ ก็ถ้ามันมีอะไรติดๆขัดๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะมันเป็นคลิปแรกเนาะ เสียงเราอาจจะแหบหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นไข้อยู่เนาะ ถ้างั้นเราไปเล่นกันเลยค่ะ ลุย
โอเคนะคะทุกคนเราก็กลับมาพากย์นะคะ อ่า เกมนี้เราก็เล่นมาเกือบ ปีหรือเกือบวันเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไป เล่นหรือว่าดูกันเลยนะคะ
ทุกคนคะ คือเราจะบอกว่าเรามีบ้านหลังนึงนะคะ ที่แบบ โคตรอลังการอ่ะ เออ คือแบบ ก็คือหลังนี้เลยค่ะ สร้างไว้หลายชั้นมาก ไม่รู้ว่าจะสร้างไว้ทำไมเตียงก็เยอะแท้ คือแบบ เหมือนเป็นลูรี่ก่อสร้าง เอ้ย ลอล่าก่อสร้างใช่ ที่มันเป็นการ์ตูนตอนนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าใครดูกันบ้างหรือยังเนอะแต่ว่าเราอะไปดูแล้ว ในทีวีนะคะ อ่ะเราบอกชื่อช่องไปเลย สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อ เราชื่อช่องว่าฮารีนะคะ แค่ที่ชื่อช่องนะคะ ช่องมันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ
ก็นะคะ ก็เหมือนตามคลิปเลยนะคะ ที่เราทำอะไรผิดพลาดไปแต่ก็ อ่าตามคลิปนะคะ เราก็จะพูดน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าเสียงเรามันแหบเนาะ ก็มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงเราก็ขออภัยด้วยนะคะ เสียงเรามันน้อยค่ะ
แต่ดีนะคะ
อ่าในคลิปนะคะเราก็จะพากย์เป็นนู่นนี่นั่นนะคะ
เกมนี้ไม่มีหลอดเลือดถ้ามีหลอดเลือดนะตายตั้งนานละ
เออ แต่ว่าแต่ใครดูลูลี่ก่อสร้างบ้างอะ พี่ดูแล้วนะคะ เอ้ย เราดูแล้วนะคะ ขออภัยนะคะที่พูดคำว่าพี่ คือแบบเราไม่รู้ไงว่าใครเขาเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่หรือว่ารุ่นปานกลางเรา แต่เราจะพูดว่าเรานี่แหละ ถ้าเป็นรุ่นน้องใครก็ขอโทษด้วยนะคะบางทีพูดคำว่าพี่ออกไปนะคะ
อยากให้เราไปทำอะไรในเกมนี้นะคะ เม้นมาได้นะคะ
อ่า ทุกคนคะ ใครมีแบบอยากให้เราแบบเอาตัวละครไหนไหม เราจะได้ไอ้นั่นแบบ อ่า เดี๋ยวเราแต่งตัวให้ โอเค เดี๋ยวเรานะคะไป ดูต่อเลยนะคะ เดี๋ยวตอนลงเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนก็งง เดี๋ยวทุกคนงงอ่ะ เออ เรารู้ ขออภัยด้วยนะคะ พอดีเป็นมือใหม่หัดพากย์ค่ะ โอเคนะคะทุกคน เราก็จะมา อ่า สร้างเป็นดาดฟ้านะคะ อ่าทุกคนอาจจะหลายคนอาจจะคิดว่า เอ้ยสร้างทำไมเรามีหอดูดาวไม่ใช่ค่ะอันนั้นไม่ใช่ดาดฟ้านะคะแต่นี่คือดาดฟ้าของจริงค่ะ อ่าที่เราไม่สร้างเหนื่อยเกินเพราะว่ากลัวมันจะเป็นอาณาเขตนะคะแบบ แบบเอ่อเนี่ยคือเสาใช่ไหมคะพอเราออกจากไฟไปปุ๊บเราจะไม่สามารถเอาบล็อกได้แล้วค่ะ
ก็ตรงนี้นะคะเราจะทำเป็นดาดฟ้านะคะโอเคนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ทำเสียงซ้อนกันก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีแบบตอนเราพูดบ้างนะคะ แต่เราจะคอยดูนะ ใช่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ อยากจะจบคลิปไวๆนะคะ แต่ว่าอ่ารูนเราสี่เราสร้างแบบ เราให้คลิปมันเกินอ่ะ ขออภัยนะ โอเคนะคะทุกคน เราก็มารู้กันแล้วนะคะว่า ดาดฟ้ามันไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวใช่โย โฮฮิว โอเคค่ะทุกคน คลิปมันน่าจะยาวเกินแล้วนะเอาจริง แต่ว่าเราพากตั้งเจ็ดนาทีเลยนะ โอ้โห คือแบบ นานมากเราก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าพากยาวเกินนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าชั้นไหนเป็นชั้นไหนนะ ขออภัยนะคะ มือใหม่ค่ะ เราก็จะพูดแค่มือใหม่มือใหม่นี่แหละ เดี๋ยวคนทุกคนเฮ้ยมือใหม่จริงเปล่า มือใหม่จริงเปล่า มือใหม่จริงค่ะ ไปดูในช่องพี่ได้อะอุ้ยไปดูช่องเราได้นะคะ
อ่าได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกค น
โอเคสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเปลี่ยนตัวละครกันค่ะ ถ้าใครอยากให้เราอะเรานะคะไปเล่นตัวละครไหนก็บอกได้นะคะเดี๋ยวจะเล่นให้เนาะ หรือว่าพิมพ์สีมาก็ได้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นเพศชายเพศหญิง สามสองหนึ่ง action โอเคค่ะทุกคนเรากลับมาแล้วนะคะ โอ้ เราจะไปขโมยรถชาวบ้านชาวเมืองนะคะ คลิปมันยาวเกินนะคะแล้วมันกลายเป็นภาพดำไปเลยอะตอนเราพากย์เนี่ย คือทุกคนก็ไปดูกันต่อเลยนะคะ ถ้า See you again มันไปซ้ำกับค่ะก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีไปดูคลิปพี่หวานเยอะไปหน่อยแล้วมันติดปากอะค่ะ ขอโทษพี่หวานด้วยนะคะ เจสซี่นะคะ
เอาล่ะฉันจะไม่ปล่อยให้มันว่างแล้ว โอเค เราก็จะมาเก็บตังค์ตรงนี้ ตรงนั้น ตรงนี้ แต่ก็มีคนเยอะๆเลย เพื่อนนะคะ เพื่อนมันเล่นกลุ่มได้นะ แล้วเพื่อนเล่นค่ะ แต่ว่าเปิดไมค์คุยกันไม่ได้นะคะ อ่ะถ้างั้นเราก็ไปดูตามคลิปกันต่อได้เลยชื่อโยโฮชิโอเคนะคะทุกคนเราก็จะปาระเบิดไปเลย
ตูม
โอเคนะคะเราก็จะตังค์มาฟรีๆเลย
แล้วเราก็จะได้ตังค์มาฟรีๆ
แล้วเราก็ต้องทำ quest อีกแล้ว ไม่อยากทำเลย แล้วมันก็จะบักๆนิดนึงนะคะ โอเคเคลียร์
ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ถ้าคลิปหน้าอยากให้เราเล่นเกมอะไรก็เมนมาได้นะ แต่ก็ขออย่างเนี้ยนะ อย่าโหลด อย่าเม้นเกมที่มันใช้พื้นที่มากๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้พื้นที่ของของเรานะคะ เรามันจะเต็มแล้วค่ะ เหลือแค่สิบพื้นที่เท่านั้นนะคะ เท่ากับโหลดได้ห้าเกมค่ะ แต่ถ้ามันเกินมาจากสิบพื้นที่เราจะโหลดได้แค่หนึ่งเกมนะคะ ค่ะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ See you again บ๊ายบาย